C G N T V.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life นะครับ กับผมสุวิทย์เราเจริญพร วันนี้เราจะมีโอกาสได้เฝ้าเดี่ยวในพระธรรม ผู้วินิจฉัยบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อที่ว่าพระเจ้าทรงใช้คนที่โลกปฏิเสธได้
ผู้วินิจฉัยบทที่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด
เยฟทาคนกิเลอาดเป็นนักรบผู้กล้าหาญแต่ท่านเป็นบุตรของหญิงโสเภณี กิเลอาดเป็นบิดาของเยฟทา ภริยาของกิเลอาดมีบุตรชายหลายคน และเมื่อบุตรเหล่านั้นโตขึ้นแล้วจึงขับไล่เยฟทาออกไปโดยกล่าวว่า เจ้าจะไม่มีส่วนในมรดกของพ่อเรา เพราะตัวเจ้าเป็นลูกของหญิงอื่น เยฟทาจึงหนีจากพี่น้องของตนไปอยู่ในแผ่นดินโทบ พวกนักเลงก็สมทบกับเยฟทาและไปกับท่าน ต่อมาภายหลังคนอัมโมนได้ทำสงครามกับคนอิสราเอล และเมื่อคนอัมโมนทำสงครามกับอิสราเอลนั้น พวกผู้ใหญ่ของกิเลอาด ก็ไปรับเยฟทาจากแผ่นดินโทบ พวกเขากล่าวกับเยฟทาว่า จงมาเป็นหัวหน้าของเราเพื่อเราจะต่อสู้กับคนอัมโมนได้ แต่เยฟทากล่าวกับพวกผู้ใหญ่ของกิเลอาดว่าพวกท่านเองไม่ใช่หรือที่เกลียดข้าพเจ้าและไล่ข้าพเจ้าออกจากบ้านบิดา ทำไมตอนนี้ท่านจึงมาหาข้าพเจ้าเมื่อท่านตกยากเล่า พวกผู้ใหญ่ของกิเลอาดจึงกล่าวกับเยฟทาว่า เหตุที่เรากลับมาหาท่านเวลานี้ ก็เพื่อท่านจะไปกับเราและต่อสู้กับคนอัมโมน แล้วมาเป็นประมุขของเราชาวกิเลอาดทั้งหมดเยฟทาจึงกล่าวกับพวกผู้ใหญ่ของกิเลอาดว่า ถ้าพวกท่านให้ข้าพเจ้ากลับไปเพื่อต่อสู้กับคนอัมโมน และพระยาเวห์ทรงมอบพวกเขาแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเองจะเป็นประมุขของท่าน พวกผู้ใหญ่ของกิเลอาดจึงกล่าวกับเยฟทาว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพยานระหว่างเรา เราจะทำตามคำของท่านแน่ เยฟทาจึงไปกับพวกผู้ใหญ่ ของกิเลอาด และประชาชนก็ตั้งท่านให้เป็นประมุข และเป็นหัวหน้าเหนือพวกเขา แล้วเยฟทาก็กล่าวคำที่ตกลงกันทั้งสิ้นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ในเมืองมิสปา
พี่น้องครับ จริงไหมครับว่าสิ่งที่โลกมองกับสิ่งที่พระเจ้ามองนั้นไม่เหมือนกัน พระเจ้าทรงใช้คนที่โลกนี้ปฏิเสธได้ คนที่โลกดูเหมือนว่าต่ำต้อย หรือว่าคนที่โลกเห็นว่ามีตำหนิ คำถามที่สำคัญของเราก็คือว่าพระเจ้ายังทรงใช้เราทั้งหลาย เพื่องานของพระองค์ให้เกิดผลและสำเร็จอยู่หรือเปล่า แต่เรารู้คำตอบแน่นอนนะครับว่าพระเจ้าใช้เราได้แน่นอน ในวันนี้นะครับในพระวจนะของพระเจ้านะครับได้อธิบายถึงนะครับผู้วินิจฉัยนะครับเป็นพระธรรมที่เกี่ยวข้องกับวีรบุรุษและก็วีรสตรีสิบสองคนที่ปลดปล่อยอิสราเอลจากการกดขี่ข่มเหงผู้วินิจฉัยนะครับในพระธรรมผู้วินิจฉัยเนี่ยได้พูดถึงนะครับคนที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่พระเจ้ายังทรงใช้พวกเขาเมื่อเขายอมจำนนกับพระองค์ พี่น้องครับผมเองในสมัยเด็กๆนะครับผมเองเป็นคนที่เกเรนิสัยไม่ดีนะแถมยังเป็นลูกศิษยาภิบาลที่แกล้งลูกสมาชิกด้วยผมยังจำได้นะครับตั้งแต่เล็กๆเนี่ยผมเองก็แกล้งคนอื่นเขาแม้กระทั่งเด็กผู้หญิงที่เป็นลูกของสมาชิกเนี่ยผมเคยครั้งหนึ่งเนี่ยเคยผลักเขานะครับลงไปที่คลองน้ำเสียที่ข้างข้างโบสถ์ด้วยนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยทุกๆคนเมื่อมองดูชีวิตของผมแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าผมเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ แต่ว่าโดยพระคุณของพระเจ้านะครับผมเองได้มีโอกาสได้รู้จักกับพระองค์แล้วก็สุดท้ายผมรับใช้พระเจ้ามา ยี่สิบ กว่าปีและรู้ว่าพระเจ้าใช้ผมได้และผมก็เชื่อว่าแม้ผมพระเจ้าใช้ได้พี่น้องทุกคนพระเจ้าก็ทรงใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับเรื่องราวที่เราอ่านในเช้าวันนี้เป็นเรื่องของเยฟทานะครับเยฟทาเนี่ยเป็นผู้วินิจฉัยอยู่หกปีตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกโสเภณีถูกครอบครัวทอดทิ้งกลายเป็นนักเลงแต่พระเจ้าทรงใช้เขา เยฟทานะครับเป็นลูกนอกสมรสของกิเลอาดและถูกพี่น้องต่างมารดาไล่จากเมืองนะครับถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าชีวิตลันทดจริงๆนะครับแต่ว่าแม้ว่าเยฟทาต้องทนทุกข์ทรมานเพราะการตัดสินใจของคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับเยฟทาก็ยังถูกสถานการณ์เนี่ยควบคุมชีวิตของเขาจนต้องถูกบีบบังคับให้หนีไปนะครับกลายเป็นคนไร้บ้านพเนจรเอาชีวิตรอดโดยการเป็นนักเลงแม้ว่าพี่น้องจะปฏิเสธเขา แต่เราเห็นว่าพระเจ้ายังทรงใช้เขาได้สุดท้ายนะครับคนที่ไม่เอาเยฟทาต้องกลับไปขอความช่วยเหลือจากเขา พี่น้องครับถ้าเราเองเนี่ยทนทุกข์ทรมานเพราะการถูกปฏิเสธบางครั้งเป็นการปฏิเสธอย่างไม่เป็นธรรม บางครั้งเรารู้สึกท้อแท้แต่จงจำไว้ว่าพระเจ้าทรงใช้เยฟทาแม้ว่าเขาจะเผชิญความอยุติธรรมพระเจ้าก็สามารถใช้เราแม้ว่าคนอื่นจะปฏิเสธเราเช่นเดียวกัน การที่พระเจ้าทรงช่วยนะครับแล้วก็ใช้เยฟทาเนี่ยที่เป็นลูกของหญิงโสเภณีเนี่ยผู้ที่ถูกพี่น้องปฏิเสธเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลด้วยทำไมพระเจ้าใช้เขา ในความหมายจริงๆแล้วเนี่ยหมายความว่าไม่ว่าเป็นใครก็ตามจะอ่อนแอแค่ไหนมีชีวิตเบื้องหลังเป็นอย่างไรจะผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือว่าคนอื่นมองว่าเป็นคนไม่เอาไหนแต่พระเจ้าสามารถใช้ได้รวมถึงชีวิตของเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันที่เราสามารถเป็นพระพรต่อคนอีกมากมายได้ แล้วทำไมเยฟทานะครับพระเจ้าถึงใช้เขาจริงๆแล้วเนี่ยเยฟทาเป็นหนึ่งนะครับในหลายๆบุคคลที่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดนะครับบอกว่านะครับเป็นผู้ที่มีความเชื่อ เยฟทานะครับเป็นคนที่รักษาคำพูดเป็นคนจริงมีความกล้าหาญมีความเป็นผู้นำ และเขาเป็นคนที่มีความเชื่อที่มั่นคงในพระเจ้า เยฟทานะครับได้ย้ำคำพูดของเขาต่อหน้าพระเจ้าต่อหน้านะครับคนอิสราเอลในข้อที่เก้าข้อที่สิบ แม้ว่าเขาจะเจอสถานการณ์ที่ยากและไม่เป็นธรรมแต่เมื่อเขายินดีให้อภัยและให้พระเจ้านำในชีวิตของเขาเขาสามารถทำงานของพระองค์ให้สำเร็จได้ พี่น้องครับเราเองก็เช่นเดียวกัน เราสามารถละทิ้งความเจ็บปวดในอดีตเพื่องานของพระองค์ได้หรือไม่ เราสามารถยอมให้อภัยกับผู้ที่เหยียดหยามชีวิตของเราผู้ที่เอารัดเอาเปรียบเราเพื่องานของพระเจ้าจะสำเร็จผ่านทางชีวิตของเราเราทำได้ไหม พระเจ้าทรงใช้เยฟทาเมื่อเขายินดีให้พระเจ้านำในชีวิตของเขา เรายินดีไหมครับ ผมเองจำเรื่องชีวิตของอาจารย์นกยุทธศักดิ์นะครับอาจารย์นกยุทธศักดิ์เป็นผู้นำของผมนะครับสิบกว่าปีที่ผมได้มีโอกาสได้รับใช้กับท่านเนี่ย ตอนที่ท่านเองได้ตัดสินใจรับใช้พระเจ้านะครับชีวิตของท่านก็ไม่ได้พร้อมนะครับคนที่มองดูชีวิตของท่านก็ไม่แน่ใจว่าท่านตั้งใจรับใช้พระเจ้าจริงหรือเปล่าตอนนั้นท่านไปสมัครรับใช้พระเจ้ากับแคมปัสครูเสดแล้วก็ตำแหน่งแรกที่ท่านได้รับเนี่ยสมัครรับใช้พระเจ้านะครับแต่ท่านได้ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยภารโรงนะครับแล้วก็ท่านเองก็ตั้งใจนะครับเมื่อพระเจ้าเรียกให้ท่านรับใช้ท่านเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากท่านก็ยอมเข้าไปในการรับใช้และสุดท้ายนะครับเราเห็นถึงความถ่อมใจแล้วก็พระเจ้าทรงใช้ท่านนะครับท่านเองได้เป็นผู้อำนวยการของแคมปัสครูเสดและท่านเองเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์คริสเตียนไทยและเกิดผลมากมายแล้วก็ลงทุนกับชีวิตของคนมากมายด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับความล้มเหลวในอดีต อาจทำให้เราคิดว่าเราเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ แต่พี่น้องครับพระเจ้าสามารถใช้เราให้เกิดผลได้แน่นอนและพระเจ้าสามารถใช้เราแม้คนอื่นจะปฏิเสธเราคนอาจจะสิ้นหวังในตัวเราแต่พระเจ้าไม่เคยสิ้นหวังในตัวเราให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักของพระองค์ที่มีในชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์ทรงรู้จักชีวิตของเราแม้ว่าชีวิตของเราไม่สมบูรณ์แม้ว่าชีวิตของเราล้มเหลวและผิดพลาดแม้ว่าชีวิตของเราเมื่อเรามองดูตัวเองนั้นมีตำหนิมากมายแต่สิ่งที่พระเจ้ามองนั้นพระองค์มองแตกต่างพระองค์มองด้วยความรักและพระคุณและพระองค์ทรงใช้เราทั้งหลายแม้ว่าเราจะไม่สมบูรณ์พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาด้วยเปิดตาใจฝ่ายจิตวิญญาณออกที่เราจะมีความเชื่อและความมั่นใจไม่ใช่มั่นใจในความสามารถหรือว่าชีวิตของเราแต่เรามั่นใจในพระองค์ในพระคุณความรักของพระองค์ที่พระเจ้าสามารถใช้เราเมื่อเรายอมจำนนและยอมให้พระองค์ทรงใช้ตามพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพระพรเราทั้งหลายทุกๆคนให้พระวจนะของพระเจ้าสัมผัสและเปลี่ยนแปลงในเราขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ YouTube และ Facebook นะครับของ CGNTV Thai นะครับแล้วก็พี่น้องสามารถแบ่งปันสิ่งที่พี่น้องได้เรียนรู้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ